อะพุทังนำมาเงินทำมังนำมาทองสังคังนำมาของเอหิมมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือผ่านไปหนึ่งกลิ่นอ <weeks> ีฉ <heroes noise> ันมีสมกลิ่นเพราะอีฉันต้องการให้ทุกคนวนสามครั้งนะคะแต่ถ้าจะให้ดีวนทีเดียวเลยสามขวดนะจ๊ะให้มันผสมกันพุทธังนำมาเงินทำมังนำมาทองสังคังนำมาของเอหิมมะมะ เพงเพาพาหาหาลือือทุกคนมีสามกลิ่นเสร็จแล้วก็พุทธังน้ำเงินธรรมังนมำทองสังคังน้ำของเอหิมะมะเพงเพงพาพาหาหาลืออแต้มเข้าไปค่ะทุกคนนะคะใส่เข้าไปค่ะห,หอมๆอ่า,อานะคะทุกคนคะการวันนี้นะจะเล่าเรื่องน้ําหอมให้ฟังอมันสะใจจริงๆน้ําหอมไม่ได้ว่าไปขุดขอหวย หรือไม่ใช่ว่าคุณจะต้องถูกหวยนะคะบางคนไม่ได้ทําบุญมาเกี่ยวกับเรื่องหวยเรื่องลอตเตอรี่คุณเอ้ยคุณก็จะไปหวังแต่หวยแต่ลอตเตอรี่แต่หวยแต่ลอตเตอรี่คุณก็ลืมขอโชคขอลาบด้านอื่นอีฉันเนี่ยค่ะไม่มีดวงอันนี้พูดเรื่องจริงไม่มีดวงเรื่องหวยเรื่องลอตเตอรี่เลยแต่อีชันมั่นใจว่าฉันจะถูกรางวัลที่หนึ่งซื้อมันทุกงวดค่ะซื้อเอาไว้นะคะเมื่อไหร่เมื่อนั้น มูให้สุดแล้วไปหยุดที่รางวัลที่หนึ่งเอออันเป็นอย่างนี้แต่ในระหว่างการเดินทางที่จะไปถึงรางวัลที่หนึ่งทุกคนขาเราก็ต้องมูระหว่างทางถูกต้องไหมโอ้ถ้าเกิดไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งวันนี้ก็เจ็บกันนะสินะคะก็เจ็บละสิเพราะฉะนั้นอีชันไม่รอเมื่อไหร่เมื่อนั้นไม่รอคะ่ะไม่รอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งคะ่ะกิ่งน้ำหอม ขอโชคขอลาบอันนี้พูดเรื่องจริงนะคะแล้วอีชันนั่งข้างแม่นางกวักอยู่นะคะตอนนี้จะบอกว่ามันมีความรู้สึกมันจะได้เงินอ่าจะเล่าให้ฟังมันมีความรู้สึกว่ามันจะได้เงินทุกคนเอทำไมรู้สึกว่ามันจะได้เงินอีกแล้วอ่ะทําไมเฟ้นชันมันต้องแม่นสิอะไรประมาณเนี้ยค่ะแต่ไม่รู้หรอกว่ามันจะเป็นหวยรวยเบอร์หรืออะไรทุกคนแค่นั้นแหละอีชันอธิษฐานจิตเลยเพราะมันรู้สึก โอ้ยตื่นมาสวดมนต์เสร็จนั่งสมาธิเสร็จใช่ไหมทุกคนกิ้งน้ําหอมกิ้งน้าหอมอ่ากิ้งไปอสวัสดีจ้าเจนนาทัยเด็กคะสวัสดีแม่การสวัสดีทุกคนนะคะอีฉันก็กิ้งน้ําหอมโอ้ยทุกคนจะเล่าอะไรให้ฟังอีฉันบอกเลยว่ามาการันตีแบบมาการันตีเซนหนูหน่อยเถอะหนูรู้สึกว่าหนูอาจจะได้เงินแสนน่ะเงินแสนเงินล้านเงินแสนเงินล้านเงินแสนเงินล้านวันเดียวอ่ะ คิดอย่างงี้วันนี้วันเดียวเลยต้องได้เงินแสนเงินล้านเงินแสนเงินล้านรู้สึกแบบนั้นเลยทุกคนรู้สึกจริงๆวันเดียวว,ยว,วันเดียวเดียเด๋ยวจ้เงินแสนเงินล้านบางคนอาจจะทําทั้งชีวิตก็ได้หรือ,อเดือนหนึ่งปีหนึ่งอีชั้นขอวันเดียวนะคะอีชั้นขอวันเดียวจริงๆพูดเล่นไม่ได้โกหกไม่ได้นะจ๊ะบอกแล้วนะจ๊ะเดี๋ยวโดนยึดคืนอีชั้นก็แบบว่าเฮ้ยมีความรู้สึกอะมีความรู้สึกอะ ก็อธิษฐานแล้วก็มีแบบบนพอนิดๆแม่แม่แมหนูก็อยากได้เหมือนคนอื่นนะแม่อะไรอย่างเงี้ยอ,อ้นนะแม่อย่างงี้ก็อ,อ้อ,อนไปมีน้อยๆ้อยแม่ไม่น้อยหรอกแบบอ้อ,อนแม่นิดๆอะไรอย่างเงี้ยทีนี้ <c oughs> มันรู้สึกอ่ะแล้วมันก็ไม่ถามเป็นคนไม่เอะรู้สึกแล้วมันจะได้จากอะไรวะอย่างเงี้ยไม่มีเอะทุกคนวันนี้ วันนี้วันเดียวชนิตามีเงินโอนเข้าบัญชีเดี๋ยวตัปหนึ่งน้านับนิแป๊บหนึ่งเนกะ้าแสนบาทกริสไหมคะ <c oughs> <c oughs> โอ้เม่เจ้าวันนี้วันเดียวชนิตามีเงินโอนเข้าบัญชีโดยประมาณ โดยประมาณอาจจะเกินกว่านั้นไม่ต่ำกว่านั้นนะคะเก้าแสนค่ะเก้าแสบวก 900, บวกเก้าแสนบวกบวกทุกคนดูป่าวชนิดตาเก้าแสนบวกบวกทุกคนไม่มูอยู่ไม่ได้แล้วนะคะทำไมอิสรจ,จะพาพวกคุณมามูนอมคือมันง่ายไง